สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกมน่ารักน่ารักนะครับเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Cleany's Window Service นะครับหรือว่าบริการล้างกระจกนะครับซึ่งเราจะได้รับบทเป็นคนทำความสะอาดกระจกนะครับตามคำขอจากเหล่าลูกค้าที่แสนน่ารักนะครับ <laughs> แต่โทนภาพมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ <laughs> โอเคเนื้อเรื่องต่อจากนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับในหน้าร้านค้าเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นเพลินๆแต่ว่าก็มี jump scare น่ากลัวซึ่งเอ้ยไม่ชอบเลย สวัสดีบริการทำความสะอาดใช่ไหมครับ ที่บ้านเรามีกระจกสกปรกหลายบานเลยอะครับ ช่วงกลางวันพวกเรายุ่งมากเลยอะครับก็เลยอยากจะให้คุณมาทำงานในช่วงตอนกลางคืนแทนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมโอนเงินล่วงหน้าไปให้ แล้วก็เดี๋ยวผมส่งที่อยู่ไปให้นะครับเอ่อปัญหามันไม่ได้อยู่ที่จ่ายเงินล่วงหน้าไหมครับปัญหาคือมันอยู่ที่คุณให้ผมไปทำงานตอนกลางคืนฮัลโหล <laughs> ทำไมไม่ไปทำตอนกลางวันวะ ทำไมต้องทำตอนกลางคืนมันอันตรายนะรู้ไหมโอ้ย เอายืดเส้นยืดสายมีการขยับคอเล็กน้อยถึงปานกลาง ตอนนี้เรามาอยู่หน้าจะเรียกว่าบ้านก็เล็กไปคฤหาสน์แล้วกันมีกระจกหลายบานให้เช็ดแล้วจังหวะนี้ได้เช็ดกันจนเมื่อยมือ โอเคเรามาถึงแล้ว มีใครอยู่ไหมครับ เอา โอ้โหประตูระบบอัตโนมัติโอ้เปิดเองเลย ขับรถเข้าไปได้ไหมไม่อยากเดินเข้าไปอ่ะไม่ได้เดินกลับไปที่รถไม่ได้ติด <sighs> ประตูตั้งกว้างให้เดินเข้ามาทำไมไม่ขับรถเข้ามาฉันเลยไม่เข้าใจอะไรจริงเดี๋ยวนะ โอ้โหเขาจอดรถไว้นอกตัวบ้านงี้เลยขอขอเดินไปดูรถหน่อย โอ้โห ไม่ให้เดินเลย โอเคงั้นเราเข้าไป ติดอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายเจ้าของบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับบริการทำความสะอาดครับ เอ้าไฟดับ แล้ว แล้วใครขับรถเราเข้ามาเพื่อเราเหรอ เอาแล้วเราเช็ดเลยอยู่ดีๆไฟก็ดับแล้ว <laughs> สถานการณ์มันแปลกมากเลยทำไม เองไม่เออช่างเถอะเราทำงานของเราให้ดีที่สุดเรารับเงินเข้ามาแล้วใช่ไหม ไป อ่าทำความสะอาดทำความสะอาดเช็คทู use spray ต้องฉีดจากข้างบนให้น้ำไหลลงมาข้างล่าง อ่าจะได้ไม่เปลืองน้ำ เอาผ้า ถู หูใส่กิ้งเลย ได้ละหนึ่งบานละไปกระจกบานตัดไป อืม เปื้อนคราบซอสมะเขือเทศ วันหลังบอกลูกหลานให้ดีนะว่าอย่าเอาซอสมะเขือเทศเนี่ยมาโยนใส่กระจกนะมันเปื้อนรู้หรือเปล่าอย่าเอาของกินมาเล่นมันไม่ดี โอ้ยห้องน้ำเว้ยเฮ้ย แหม เอาซอสมะเขือเทศมาเล่นในห้องน้ำ เฮ้ยนี่หมายนี่นี่หว่า ฟองน้ำที่มันใช้ได้สองฝั่งอะครับ เคยเห็นไหม ตามคลิปเช็ดกระจกอะ โอ้ยอันนี้คราบแข็งอะเอาไม่ออกอะ ต้องเอาสเปรย์มาฉีดซ้ำ เฮ้ยออกแล้ว อืม สะอาดจริงครับ สองบานผ่านไปยังไม่เกิดอะไรขึ้น <laughs> บานที่สามต่อ เอ๊ะอะไรอ่ะ อืม อย่าเพิ่ง อย่า เราอย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะครับ เราทำงานของเราไปก่อน ถ้าจะมามันมาเอง เราไม่ต้องซีเรียส เราไปคิดถึงมันว่ามันจะมาเมื่อไหร่ มันจะทำให้เราเก่งครับ พอเราเก่งปุ๊บเราก็จะเล่นเกมไม่ค่อยสนุก อ้าว นี่ไง มีคนอยู่ในบ้านครับ โอเค เราก็สบายใจไปได้เปราะหนึ่ง นม นมอย่าตกใจนะ ว่าทำไมมี เอ่อ ฟองน้ำมาถูถูถูอยู่ตรงหน้าต่างเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวครับ แน่นเหลือเกินอ่ะ พวกเองเล่นซอสมะเขือเทศกันแล้วไม่ ไม่คิดจะเช็ดหน่อยเหรอ ฮะ เออ ไปต่อครับ อืม เหมือนจะเป็นห้องนั่งเล่น ปึ๊บ อุ้ย โอ้โห มีหลายบานเลยฮะ บ้านใหญ่มากเลยฮะ บ้านหลังนี้ เงินน่าจะหนา อืม เกือบมองไม่เห็น <laughs> เป็นแมงมุม ไหลลงมาจากข้างบน นิดๆหน่อยๆก็เอา เอาหมดเลย อืม สมแล้วจริงๆที่เป็นนักทำความสะอาดกระจกมืออาชีพ ไปต่อครับ เฮ้ย อันนี้ห้องคุณพ่อฮะ ถ้างั้นอันนั้นน่าจะเป็นห้องรับแขกหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ฉี่ข้างบนสิแม่ ฉี่ข้างล่างทำไม เปลืองน้ำ ถูก่อน ไหนบอกว่ายุ่งทำไมคุณพ่อมานั่งดูหนังดูอะไรอยู่ ไม่เห็นจะยุ่งตรงไหนเลย ทำเองก็ได้นะจริงๆอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย หิ่งห้อย เอ้ย น่ารัก น่ารัก ผมบอกแล้วเป็นเกมน่ารัก น่ารัก ไป ไปต่อ โอเค เราผ่านโซนครึ่งบ้านแรกมาแล้ว นะครับ หลังจากนี้แหละผมว่าของจริง <laughs> ไปบ่นว่าทำไมกระจกเปรอะขนาดนี้คุณพ่อถึงไม่ทำเองเนี่ย แต่ว่าแบบเราก็รับเงินเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ต้องทำงานของเราให้เต็มที่ เราก็คงจะไม่มีสิทธิ์ไปบ่นลูกค้านะ แหม มุมนี้นี่มันดีนะ มุม มุมดีนะ มุม มุม มุมดีนะ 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 ใช่ไหม ใช่ไหม เออ เมื่อกี้เห็นอะไรแปลกๆไหมครับ อืม มันจะเห็นอะไรแปลกๆด้วย แต่ว่า เออ คงไม่มีอะไรหรอกเนาะ โอเค อืม มันเริ่มมีอะไรแปลกๆขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ อ๋อ ห้องซักล้างสินะ อ่า มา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  อืม เสียงอะไร ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อยู่ทางขวาเนี่ยเอออะไรอะ มีอะไรไม่รู้มุดไปใต้รถอะใช่ปะ โอเค เรา มามามาค่อยๆเราเราโอเค กระป๋องทำความสะอาดเนี่ยหมดแล้วตอนนี้ต้องไปเอาในรถมาเพิ่มนะครับเพราะว่าเหลือกระจกอีกบานหนึ่งโอ้จริงๆเหลือเยอะเลยล่ะไอ้บานเนี่ยน่ากลัวมากเลยมันเป็นรูปมือเห็นปะ โอเคไปเราทำยังไงเนี่ยเอ่อออกออกออกไปเอาเพิ่มที่รถ โอเคเอ่อหลังรถนะเมื่อกี้ผมเห็นอะไรไม่รู้เข้าไปมุดลงมาใต้เราอ่ะผมว่า หนึ่ง สองสาม เดี๋ยวเอ้าฉันทำกุญแจตกไว้สักที่ในสวนแล้วเนี่ยอ้าว เฮ้ยเดินหากุญแจอีก สวยจริงๆอะไรไง โอ้โหเดินเข้ามาก็ทำตกเลยไอเรานี่มันซุ่มซ่ามจริงๆเลยแม่ แย่จัง อ๋ออยู่นี่เองทีนี้ก็เปิดหลังรถได้ละ อ้าวคุณพ่อหายไปแล้วเนี่ย โอ้ยนึกว่ามีอะไร หยิบขวดโอเคกลับไปทำงานต่อ อืม โอ้ย รอยเท้า รอยมือ เดี๋ยวนะหน้าต่างมันเพิ่งเปิดเลยนี่ ชิบหายแล้วเกิดอะไรขึ้นหรอวะ แย่แล้ว มาแล้วสินะ อ่าถึงเวลาที่เราจะต้องเกรงรอกันแล้วครับ <laughs> ถึงเวลาแล้วสินะ มีอะไรปะไม่มีนะ เอ้ย ไม่มีหรอกปะโถ มันเพิ่งชั้นแรก อืม โอเคไปต่อ เอาล่ะเรามาเริ่มกันที่ชั้นสองโอ้โหเหลืออีกเยอะเลย ได้เกรงกันจนมันแล้วคราวนี้ อืมใครไปวางหน้ากากอะไรแปลกๆไว้ตรงนั้น เออปิดม่านบ้างก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องกลัวว่าผมจะทำงานลำบากหรอกปิดม่านให้มันแบบมิดชิดนะครับ รักษาความเป็นส่วนตัวของตัวเองอืมไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวว่าพนักงานจะทำงานลำบากนะครับ ปิด โอ้ยห้องนอนใครเนี่ย เจ้าของลายมืออย่ามานะ โอ้ยหันแต่ละทีเสียววูบ ฮึบอ่าไม่มี อ่าอุ้ย อืมนิดนิดหน่อยหน่อยครับ โอเค จำสแกนน่ารักน่ารักเราก็ทนได้ไม่แย่หรอกเฮ้ยนั่นใครอ่ะคุณแม่เหรอ อืมสวัสดีครับขออนุญาตทำความสะอาดหน่อยนะครับ กินกำลังกินข้าวกันอืมกินไปก็กินไปเขาก็กินไปเราก็ทำความสะอาดของเราไป แต่ว่าไอ้ไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยมันใช่คนในบ้านหรือเปล่า เพราะว่ามันมีร่องรอยคนปีนเข้ามาในบ้านอ่ะ จริงๆคือเราควรไปบอกเขาแล้วบอกว่าเนี่ย เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ไอ้จะทำอะไรอ่ะแย่แล้วแย่แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีต่อหน้าเราเลยเนี่ยแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้เหรอเราก็ต้อง เช็ดกระจกต่อไปเหรอ ใช่จริงปะเนี่ย โอ้โห ไม่บอกใครเลยเหรอ มันจะทำเกินหน้าที่ไปใช่ไหม <laughs> มีคนบุกเข้ามาในบ้านเขาเราเราจะเรายังเช็ดกระจกอยู่เลยเหรอ เอ๊ะ อยากย้อนกลับไปดูอะ ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ ใจผมไปอยู่กับการเช็ดกระจกแล้วอะใจผมคือไปอยู่ตรงหลังประตูบานนั้นอะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่ออะมันวิ่งเข้าไปยังวะผมไม่ได้มองด้วยอะ สิ่งที่เราเห็นอยู่นี่มันคืออะไรเดี๋ยว โอ้ยมันไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว ชิบหายแล้วมันจัดการ โอ้ มันเล่นน้ำแดงอีกแล้วเนี่ย โอ้ยว่าเอ้ยเราเห็นเหตุการณ์ต่อหน้าเลย เราจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดไหมเนี่ย โอ้ย ใครเคาะประตู ไม่รู้ผมใช้กระจก <laughs> เกิดอะไรขึ้นไม่รู้กูใช้กระจกอย่างเดียว กูใช้กระจกเรารีบทำหน้าที่ของเราให้เสร็จเราเรารีบทำหน้าที่ของเราให้เสร็จดีกว่า ผมทำอะไรไม่ได้นอกจากเช็ดกระจกต่อไป โอเคโอ้ยเสร็จอย่างรวดเร็วโอ้โหเลยเยอะเลย ไปต่อ คือแบบถ้ากลับไปนะผมว่าเราต้องได้เป็นพนักงานดีเด่นแน่นอนอะปฏิบัติหน้าที่โดยที่ไม่สนสิ่งรอบข้างเลยอะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกูก็ยังเช็ดกระจกต่อไป <laughs> ไม่ว่าจะมีคนตายไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่สนใจเราก็จะเช็ดกระจกต่อไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเขาจ้างผมมาทำความสะอาดกระจกไม่ได้จ้างผมให้มาจัดการกับฆาตกรโรคจิตหรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะเราก็แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ น่ากลัวชะมัดเลยห้องเนี้ย มันเป็นห้องเปล่าๆที่มีแต่ประตูเลยอะ น่ากลัวมากเลย โอ้ย โอ้ลากขึ้นไปเก็บไว้บนห้องใต้หลังคาแล้วเรียบร้อย เหลืออีกสองห้อง ผมว่าสองห้องนี้แหละไคลแม็กซ์แล้วล่ะ อืม ห้องนอนชั้นสอง น่ากลัว ห้องเซฟเว้ยเฮ้ย ห้องนอนพ่อแม่แน่เลยมีเซฟมันมาแน่เลยประตูห้องเปิดแล้วน่ะมันแง้มรอแล้วนั่นน่ะ มาไหม มันแง้มแล้วมันอาจจะมาแล้วก็ไปแล้วก็ได้อะ ห้องท้ายห้องน้ำชั้นสอง ห้องท้ายละ เรา <laughs> เรารีบเช็ดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปแจ้งตำรวจ เอ๊ะแล้วทำไมเราไม่ไปแจ้งแต่แรกล่ะ <laughs> เออเอาเถอะเฮ้ยหน้ากากมันมา drop อยู่ตรงนี้อ่ะเอ้า แล้วตัวเจ้าของหน้ากากมันไปไหนอ่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนี่ย ใช่ไหม มีอีกเหรอโอ้ หน้าต่างห้องห้องใต้หลังคามันเพิ่งมันเพิ่งหิ้วศพไปเมื่อกี้ มันเพิ่งหิ้วศพขึ้นมาเนี่ยเอาจริงปะเนี่ยโอ้ บ้าเอ้ย สามวันสุดท้าย สามวันสุดท้าย อึบไว้สามวันสุดท้าย จะจบละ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  จะ สี่คนผมเห็นคนสี่คนเดินขึ้นไปทางขวา อ้าวห้องนี้ไคลแม็กซ์สิเนี่ย โอเคเรารีบเช็ดอันนี้เสร็จ โอเคเสร็จละ บานมาเล็กครับบานมาเล็กเสร็จเร็วไปต่อ อืมโอ้กำลังสามัคคีชุมนุมกันอยู่เลย โอ้หายไปแล้ว โอ้ย โอ้ ใจผม มันหายไป สวัสดีนี่บริการทำความสะอาดใช่ไหมครับ เราอยากได้พนักงานทำความสะอาดกระจกมาที่บ้านหน่อยอะครับ อ๋อ จริงๆคือคนที่บ้านขีดกันเอง โอ้ โอ้ยจบจบพีคอยู่นะจบพีคอยู่นะ เอาแล้วเกมปิดไปเลย กูต้องเข้ามาอีกรอบสินะ โอเคครับมาพูดถึงตอนจบกันสักหน่อยนะครับ ตอนจบเนี่ยก็คือเราเนี่ยถูกบุคคลปริศนาสี่คนนะครับดึงเข้าไปในบ้านเราเนี่ยอาจจะโดนฆาตกรรมนะครับซึ่งบุคคลสี่คนนั้นเนี่ยก็คือคนในบ้านที่จ้างเรามานั่นแหละนะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่มาป้ายกระจกให้เปื้อนแล้วก็เรียกคนทำความสะอาดมาให้มาทำความสะอาดนะครับ แสดงว่าเหตุการณ์ที่เราเห็นผ่านกระจกทั้งหมดเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ ถูกจัดฉากขึ้นมานะครับทุกคนในบ้านเนี่ยเป็นคนทำนะครับว่าเหมือนกับว่ามีคนปริศนาเข้ามาแล้วจัดการคนในบ้านนะครับแต่ที่จริงไม่ใช่เลยเป็นเพียงการจัดฉากนะครับเพื่อที่จะล่อลวงให้คนทำความสะอาดกระจกเนี่ยมาผมคิดว่าน่าจะฆาตกรรมนะครับสรุปแล้วก็คือเรามาทำความสะอาดให้กับบ้านของฆาตกรโรคจิตเลยก็ว่าได้นะเนี่ยนั่นแหละครับนั่นก็คือทั้งหมดของเกม Cleany's Window Service นะครับโอ้กลายเป็นว่าสนุกกว่าที่คิดนะ <laughs> สำหรับเกมถัดไปจะเป็นเกมอะไรนะครับกดซับกดติดตามทิ้งไว้ได้เลยครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ